ออฟฟิศ 101 PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนสสิริชัยสิริชัยสุทธิกรนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Office 101 PODx Podcast นะครับ หัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับหนังสือ Future Mindset นะครับ นั่นก็คือ AI จะมาแทนเราหรือเปล่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นปัญหาที่แบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ อาจจะมีคนมองหรือไม่มองก็ได้ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ยังไม่มองก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ใกล้ตัวอะไรขนาดนั้น หรือว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นจุดสำคัญที่เราควรจะต้องใส่ใจ แต่สำหรับคนที่มองเห็นว่าAI เนี่ยมีความน่ากังวลเรื่องของการที่จะมาแทนที่เราเนี่ยก็จะมีความน่ากลัวอะไรบางอย่างนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงานแต่ละคนด้วยว่างานแต่ละคนเนี่ยตัว AI เนี่ยเข้ามา disrupt เราในด้านไหนบ้าง หรือว่ามันจะมา disrupt แบบ 100% เลยก็มีครับ เช่นพนักงานซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยครับ จากที่ผมได้ฟังพอดแคสต์หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ AI เข้ามา disrupt มนุษย์เนี่ยฮะพนักงานซูเปอร์มาร์เก็ตน่าจะเป็นข้อยกตัวอย่างได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเครื่องคิดเงินแบบว่าสมมติว่าลูกค้าพกบัตรไปหนึ่ง อันนี้เมืองนอกน่าจะใช้แล้วนะครับ หรือว่าในไทยบางที่ผมรู้สึกว่าจะเริ่มใช้แล้ว คือลูกค้าจะมีบัตรใบหนึ่งพกติดตัวไว้ แล้วก็เอาสินค้าเดินผ่านช่องช่องหนึ่งได้เลย แล้วก็ช่องนั้นก็จะตัดเงินทันที โดยที่ไม่ต้องมีคนมานั่งคิดมานั่งยิงบาร์โค้ดอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือการ disrupt แบบ 100% เลยที่ AI เข้ามา disrupt ในอาชีพนี้ครับ ผมคิดว่าในอนาคตมันน่าจะมีแน่นอน อย่างเช่นเซเว่นอย่างเงี้ย ลูกค้าซื้อใส่กระเป๋าแล้วก็เดินออกเลย แล้วก็จะตัดเงินจากบัตรที่อยู่ในตัวของลูกค้าเลย โดยที่ไม่ต้องมายิงบาร์โค้ดอะไรแบบให้มันเสียเวลาไม่ต้องต่อคิวอะไรกันครับ ผมว่าน่าจะมีแน่นอน แต่ว่าดูว่าช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง ปัญญาประดิษฐ์หรือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษครับก็คือ artificial intelligence นะครับ ก็สั้นๆว่า AI นะครับผม มันคือสิ่งที่จะมาส่งผลกระทบกับเรามากขึ้นเรื่อยๆในชีวิตประจำวันของเรานะครับ AI ส่งผลกระทบแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปตกใจกับมันมากนะครับ เทคโนโลยีอื่นๆที่จะทำให้เราสบายขึ้นก็มีนะครับ มันอาจจะไม่ได้ disruption เราตรงๆ แต่ว่ามันอาจจะเป็นตัวเข้ามาช่วยให้เราสบายขึ้นอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็มองในมุมแต่ละมุมนะ บางมุมก็อาจจะ disrupt อาชีพนั้นไปเลย หรือบางมุมเขาอาจจะมา support ในอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ก็ยังเป็นข้อแบบถกเถียงแล้วก็พูดคุยได้ค่อนข้างกว้างนะครับในเรื่องของ AI นะ เหมือนครั้งหนึ่งครับที่เราเคยต้องทำไร่ไถนาด้วยตัวเองก็คือ handmade เลยใช้มืออย่างเดียวไม่มีเครื่องหรือว่าอะไรมาช่วยนะครับและใช้เวลานานแต่วันหนึ่งเนี่ยมีการคิดค้นเครื่องจักรมาช่วย ก็ทำให้ชาวไร่ชาวนาสบายขึ้น มีเวลาว่างมากขึ้น แถมยังได้ผลผลิตมากขึ้นอีกต่างหาก อันนี้เราก็ไม่เห็นว่าเครื่องจักรจะทำให้ชาวไร่ชาวนาหายไปใช่ไหมครับ และด้วยความต้องการบริโภคที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันเนี่ยเราก็ยังต้องการชาวไร่ชาวนาอยู่ดี เครื่องจักรแค่มาช่วยชาวไร่ชาวนาให้เขาทำงานและใช้ชีวิตในอาชีพของเขาได้สะดวกสบายมากขึ้นครับ แต่นั่นคือ AI สมัยก่อนนะครับ จะเรียกว่า AI ก็ไม่ใช่ครับ แต่ว่ามันก็คือเครื่องจักรครับ ยังไม่ได้มีการคำนวณ Data หรืออะไรขนาดนั้นนะ แต่ AI ที่กำลังจะมาถึงนะต่างจากเครื่องจักรในสมัยก่อนดูอย่างหนึ่งก็คือมันคิดได้ครับ ถ้า AI คิดไม่ได้แล้วเอามันมาช่วยใน ทางที่แบบทำให้งานเราเสร็จไวขึ้น หรือว่ามีคุณภาพมากขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะแต่ถ้ามันคิดได้ครับอันนี้น่าจะค่อนข้างที่จะน่ากลัวประมาณหนึ่งเลยนะถ้ามองในมุมของคนทำงานก็น่าจะเป็นห่วงมากๆคือ AI ตอนนี้ครับอาจารย์นพดลบอกว่า AI ถูกพัฒนาในระดับที่เทียบเท่ากับเด็กฝึกงานแล้วนะครับลองนึกภาพเด็กฝึกงานที่เข้ามาวันแรกๆก็แบบยังทำอะไรไม่เป็นใช่ไหมยังแบบงึกงึกงักงักอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอะไรเท่าไหร่ อาจจะต้องให้รุ่นพี่มาคอยทำงานสอนหรือว่า training ตลอดนะครับใครบอกว่าเด็กฝึกงานพวกนี้จะมาแทนหัวหน้าที่มีประสบการณ์ได้ ก็คงจะมีแต่โอ้โหขำกันตายแล้วเด็กฝึกงานตัวแค่นี้จะมาแทนอะไรหัวหน้าเราอะไรเงี้ยฮะแต่เด็กฝึกงานในวันนี้เมื่อเรียนจบกลับมาเป็นพนักงานใหม่สั่งสมประสบการณ์มากขึ้น เขาก็จะกลายเป็นหัวหน้าในอนาคตได้นะครับแล้วหัวหน้าก็จะต้องมีแต่แก่ลงไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งก็ต้องเกษียณตัวเองไปตามวัฏจักรนะครับ AI ก็เหมือนเด็กฝึกงานครับอาจารย์นพดลว่าไว้ วันหนึ่งจะได้รับการพัฒนาจนกระทั่งสามารถมาแทนที่ในอาชีพต่างๆ ได้เกือบสมบูรณ์ และถ้าวันไหนมันสามารถคิดได้เองอาจจะไล่คนออกจากระบบงานเลยก็ได้นะ คือสมมติว่า AI เป็น HR แล้วกัน เราอาจจะมีการเก็บ Data ว่าพนักงานแต่ละคนน่ะมีค่า KPI เท่าไหร่ แต่ละเดือนทำงานกี่ชิ้น แล้วแต่ละชิ้นน่ะให้คะแนนความสำคัญมันขนาดไหน ถ้า AI คำนวณออกมาแล้วปุ๊บเอ้ยคนนี้ KPI ค่อนข้างต่ำ มีปัญหาข้อบกพร่อง มีคะแนนพฤติกรรมที่โดนหักออกเรื่อยๆ AI อาจจะ auto จดหมายลาออกให้ทางอีเมลเลยก็ได้ครับในอนาคตนะ อันนี้ผมคิดเล่นๆนะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ก็อย่างว่าครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามอง AI อยู่ในระดับใดนะครับ ถ้าคิดว่าอยู่ในระดับอนุบาลเนี่ย เราอาจจะต้องรอถึงประมาณแบบ 20 ปีกว่า AI จะมาแทนคนได้นะครับ หรือว่าอีก 40 ปีกว่ามันจะเก่งพอๆกับหัวหน้าในปัจจุบัน แต่ถ้าเรามองว่า AI คือเด็กฝึกงาน อาจารย์นพดลบอกว่าภายในไม่เกิน 10 ปีแน่นอน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนมากๆ ภายใน 20 ปีเนี่ย AI จะเก่งเท่าๆกับหัวหน้าในปัจจุบันเลยก็ได้นะครับ อีกเรื่องที่ชัดเจนก็คืออัตราการพัฒนาความสามารถของ AI เนี่ยเร็วกว่าคนมากๆ คนเราในอีก 20 ปีข้างหน้าจะฉลาดกว่าคนในยุคปัจจุบันได้มากแค่ไหน แต่ AI ในอีก 20 ปีข้างหน้าเนี้ยจะฉลาดกว่า AI ในปัจจุบันหลายเท่าเลยทีเดียว เหมือนกับว่าพอมีการคิดค้นหรือว่าพัฒนาอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยมันเหมือนมันจะทวีคูณเรื่อยๆครับ เราอาจจะใช้เวลาพัฒนา AI ตัวหนึ่ง10 ปี แต่ว่า AI ตัวที่ 2 เราอาจจะไม่ต้องพัฒนาโดยใช้เวลา 10 ปี อาจจะเหลือแค่ 5 ปีก็ได้นะเพราะว่ามันมี AI ตัวแรกมาสมทบแล้วไง คราวนี้เวลาในการพัฒนาของมันอ่ะมันจะล่นสั้นลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของคนนะว่า AI เนี่ยจะมาแทนเราได้หรือเปล่า แต่คำถามคือ AI อ่ะจะมาแทนเมื่อไหร่ดีกว่านะครับ ถ้ามองว่าทุกวันนี้ AI คือเด็กฝึกงานภายใน 20 ปี มันจะเก่งไม่แพ้หัวหน้าในปัจจุบันของเราเลยก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Office 101 PODx Podcast ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ